ครับ ดังนั้นถ้าพี่น้องได้จองไว้แล้วนะฮะ ก็อดใจรอนะครับ อดใจรอนิดนึง ตอนนี้เขากำลังแตกนะฮะกำลังแตกเป็นช่อนะฮะสักพักหนึ่งก็จะเป็นก้านไม้ขีดแล้วก็จะเป็นเมล็ดนะฮะก็จะเป็นเมล็ด เพราะฉะนั้น ให้พี่น้องนะฮะอดใจรอยอดสีทองใบใหญ่ของเรา เราพาพี่น้องมาชมนะครับผักหวานป่าพันยอดสีทองใบใหญ่ ประจำปี 2566 กำลังติดช่อเพื่อออกเป็นเมล็ดนี่ฮะดูให้ชัดๆนะครับ ใครจองก่อนก็ได้ก่อนนะครับ เป็นรอบแรก จองก่อนได้ก่อน รอบแรกเลยนะฮะอัตราก็รอดสูงนะครับ ถ้าซื้อจากแหล่งต้นกำเนิดของเขา ผมจัดส่งให้พี่น้องทุกปีนะครับ นี่ฮะ เกือบติดดินแล้วครับ เมล็ดเขาอีกสักประมาณครึ่งเดือนถึง1 เดือนนะฮะ ก็จะแตกเป็นเม็ดออกมาดูชัดๆนะครับ นี่ฮะ เป็นต้นพันธุ์นะครับ เป็นต้นพันธุ์ครับ นี่ฮะ ออกช่อเยอะเลยครับ พี่น้องอยากได้ครับทักทายกันเข้ามานะครับ เป็นพันธุ์แท้นะครับสำหรับต้นที่ติดเมล็ดที่เขาก็จะเก็บไว้นะฮะเขาจะไม่ตัดนะครับ เก็บไว้เพื่อทำพันธุ์นะฮะเก็บไว้เพื่อทำพันธุ์นี่ฮะพี่น้องดูเริ่มออก เห็นไหมฮะเห็นช่อไหมฮะนี่ต้นพันธุ์นะครับเขาจะดูใหญ่ ก็พาพี่น้องดูนะฮะต้นพันธุ์ผักหวานป่าพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ประจำปี 2566 นี่นะครับพี่น้อง เห็นไหมฮะกำลังออก ติดช่อแล้วก็จะติดลูกนะครับ ยังสั่งจองทักทายกันเข้ามานะครับ สั่งจอง ยังทันอยู่ ขณะนี้ก็มีพี่น้องหลายท่านแล้วนะครับ อันนี้เป็นต้นพันธุ์ดั้งเดิมเลยนะครับ ครับ อันนี้เป็นต้นพันธุ์สำหรับปีนี้นะครับ ปี 2566 นะครับ ตามพี่น้องเห็นอยู่นี่นะเริ่มออกช่อแล้วนะฮะ ให้ดูกันใกล้ๆนี่ฮะ เป็นผักหวานป่าดั้งเดิมของอำเภอบ้านหมอนะครับ พันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่เลยอันนี้ ที่ผมส่งไปให้พี่น้องเป็นประจำทุกปีแหละครับ ต้นพันธุ์เขา นี่ฮะ อันนี้เตรียมออกช่อจะออกเมล็ดแล้วนะครับ จากสวนผักหวานป่าอำเภอบ้านหมอนะครับ จังหวัดสระบุรีของเรา ให้พี่น้องดูชัดๆท่านที่ยังไม่ได้สั่งจองก็ทักทาย กันเข้ามานะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นต้นพันธุ์ ครับ ดั้งเดิมเลย นะครับ ลักษณะจะออกแบบนี้นะครับ ออกช่อแบบนี้ก่อน เดี๋ยวก็จะเป็นตุ่มคล้ายๆก้านไม้ขีดนะฮะ แล้วก็จะเป็นเมล็ดสำหรับ เตรียมจัดส่งให้พี่น้อง อันนี้ปัจจุบันนะครับ